ทรงดี action ดี สายยังดีอีกนะครับ สวัสดีนะนะพี่ๆวัยรุ่นนะครับ วันนี้เราก็ได้มาเหยื่อนะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ เป็นลาย สาม มิติ เป็นเหยื่อเหล็กนะครับ VIB นั่นเองนะครับตะขอดำใหญ่มากเลยนะครับ เลือก ห้า กรัมไปจนถึง สิบห้า กรัมนะครับ ลายอยากจะบอกว่าสวยงามมากเหมือนชะโดเลยใช่ไหมครับ วันนี้เราก็จะมา test ให้นานาชมไปเลยนะครับ มากับรอกของคู่คัน ยู เอ นั่นเอง ไม้น้ำไหลใช้ดีมากเลยนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมมีคำถามอยากจะถามนานาว่าน้ำแบบไหนนะครับ เหยื่อแบบไหนชอบกินนะครับ แล้วก็ต้องใช้เหยื่อสีอะไรบ้างครับ อย่าลืมตอบคอมเมนต์กันได้นะครับ วันนี้เราก็มา test ดูนะครับ โอ้โหพริ้วมากเลยนะครับ ยิ่งน้ำใสๆทองๆแบบนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับกระสูบตัวไหนนะครับ จะติดบ้างเนี่ย เราก็มา test นะครับ นานาพี่ๆวัยรุ่นนะครับ ไว้ผมได้ผมงานจะมาอวดนะครับ ใช้ดีมากเลยนะครับ เหยื่อ VIB นะครับ เป็นเหยื่อโลหะ มีให้เลือก ห้าถึงสิบห้า กรัมนะครับ เป็นเหยื่อการสายดี action ดีนะครับ เหมาะมากนะครับ ตีน้ำไหลเนี่ย